โจทย์ข้อนี้ก็เป็นเรื่องการเคลื่อนที่ในเส้นตรงนะฮะหรือ linear motion ก็คือการเคลื่อนที่ใน1มิตินะครับหรือบางตำราก็ใช้ว่า one dimension นะฮะ one ก็คือ1 dimension ก็คือมิติประมาณนั้นเนาะ ทีนี้ข้อนี้เขาบอกว่าวัตถุเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะครับสามารถกำหนดตำแหน่งด้วยสมการนี้ สมการนี้เนี่ยคือสมการอะไรครับคือสมการการกระจัด การที่ผมจะสามารถ confirm ได้ว่าเป็นสมการการกระจัดคือผมต้องแทนเวลาเข้าไปก่อนนะครับถ้าเราแทนไปเป็นบวกทั้งหมดเนี่ยคุณสามารถ confirm ถึงเลขอะไรก็ได้นะ เป็นบวกเนี่ยคุณจะสามารถตีได้2ความหมายหนึ่งคือสมการการกระจัด2ก็คือสมการความเร็วแต่สมการโอโตทีไม่ใช่สมการความเร็วสมการระยะทาง นะแต่สมการระยะทางไม่ค่อยมี นะครับ นะฮะอันนี้ก็ชัดเจนนะก็คือใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับก็คือใส่เวกเตอร์ครึ่งเสี้ยวเข้าไปก็ต้องเป็นเวกเตอร์นะครับซึ่งผมก็จะทบทวนให้คุณก่อนนะครับนะก่อนที่เราจะทำโจทย์ข้อนี้นะถ้าจะทำเนี่ยมันง่ายนะครับคลิปนี้ผมจะทำแค่กอไก่ให้ดู นะครับ กอไก่ให้ดูเพราะว่าการที่ไม่ทำให้ดูหมดเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะหนึ่งคือมันน่าเบื่อ การที่คุณจะดูคลิปหนึ่งเนี่ยทุกข้อยาวๆเนี่ยมันน่าเบื่อคุณดูทีละเล็กๆน้อยๆไปนะครับนะ เรามาทำข้อกอไก่ก่อนนะครับ ทีนี้สมการนี้คือสมการการกระจัดภาษาอังกฤษใช้คำว่า discriminant equation equation discriminant แปลว่าการกระจัดนะครับ equation แปลว่าสมการสมการการกระจัด สมัยก่อนหรือ20ปีคืนหลังเขาเรียกว่าสมการการขจัดใช้ว่าขจัดแต่ทุกวันนี้เขาเรียกว่าการกระจัด นะครับนะอันนี้คือพูดประวัติศาสตร์ให้ดูนะครับ discriminant การกระจัดเนี่ยนะฮะก็คือเป็นการกระจัดคุณต้องรู้นะครับว่าการกระจัดเนี่ยมันมีสิทธิ์แค่เท่ากับระยะทางเท่านั้นคืออย่างนี้ถ้าคุณอยู่จุด A ตัวนี้อยู่จุด B เนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณจะเดินทาง A ไป B เนี่ยนะ ไอ้เส้นสีเนี้ยคืออะไรอะตอบดิเส้นสีชมพูคืออะไร ระยะทางการกระจัดเนี่ยคุณจะไม่สนใจโค้งงอคุณจะวัดตรงซื่อๆนี่ไง นี่คือการกระจัด จบแล้วนะครับไอ้เส้นสีเนี้ยนะครับภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า distance นะครับ distance แปลว่าระยะทาง ส่วน s ใส่หมวกเนี่ยนะครับนะหรือเวกเตอร์ s เนี่ยก็ตามเนี่ยนะครับตัวนี้เขาจะเรียกว่า discriminant แปลว่าการกระจัดนะครับนะ ให้รู้ไว้นะครับนะ นี่ s นะครับซึ่งคุณจะสังเกตตามสมการนี้ก็ได้ว่า s ใส่หมวกนะครับหรือการกระจัดจะมีสิทธิ์แค่น้อยกว่าหรือเท่ากับหรือนะครับหรือ นะฮะ ระยะทางเท่านั้นเนี่ยคุณจำตรงนี้ได้เลยเนี่ย จบ อันนี้ผมเสริมให้นะฮะตามจริงก็ไม่ได้ใช้ความรู้ในข้อนี้หรอกแต่ทีนี้ผมก็อธิบายว่าการกระจัดก็คือวัดตรงซื่อๆวัดจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายเช็คนิยามธรรมดานะฮะแต่ระยะทางเนี่ย มันก็แล้วแต่นะครับมันแล้วแต่ว่าชายคนนั้นจะเป็นยังไง ประมาณนี้ เรามาเริ่มกอไก่ก่อนเลยกอไก่ง่ายๆก็คือเอาเวลาเข้าไปแทนในฟังก์ชันธรรมดาแต่ทีนี้ผมขอจะติงนิดนึงก็คือ เวลาเขียนเนี่ยนะครับเขียนอย่างนี้ก็ไม่ผิดหรอกครับแต่ทีนี้ เขียนอย่างนี้ผมว่าสวยงามกว่าก็คือ x ที่ t ใดๆเนี่ยเขียนใส่ฟังก์ชัน t ด้วยนะ เท่ากันกับ 3t ลบกันกับ 4t กำลัง2บวก t กำลัง3นะครับบางคนถามว่าแตกต่างกันตรงไหนวะคือตรงนี้ฮะ คือตรงนี้ไง นะก็คือให้ชัดแจ้งไปเลยว่า ตำแหน่งเนี่ยมันขึ้นเวลาที่นั้นที่นี้ตำแหน่งมันไม่เท่าเดิมถูกไหมฮะ นะตำแหน่งมันไม่คงเดิมนะครับ ประมาณนี้ นะผมเสริม t เข้าไปแค่นั้นเองนะครับนะ เรามาทำข้อกอไก่ก่อนเลยนะครับกอไก่ก่อนเลย กอไก่เนี่ยเขาถามว่าที่ t เป็น1ใช่ไหมฮะ t เป็น1 2 3 4ก็คือไล่แทนธรรมดาคุณก็หาแรกเลย ก็คือที่ ตอนนี้ใส่เข้าไปเนาะก็เป็น3คูณ1แล้วก็ ลบ4 1กำลัง2แล้วก็บวกกันกับ1กำลัง3 3ลบ4บวก1ก็ต้องได้0ใช่ไหม เมตร ตอบให้เรียบร้อยใส่หน่วยด้วยนะครับจำเป็นก็คือใส่หน่วยเนี่ย ไม่ใช่ทำโจทย์คณิตศาสตร์นะเว้ยทำโจทย์คณิตศาสตร์ไม่ต้องใส่หน่วยใช่ไหมแต่ฟิสิกส์ต้องใส่หน่วยให้ชัดเจนว่าหน่วยอะไรนะครับเพราะว่าโจทย์มันประกาศตัวแปรอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเหมือนเราทำคอมพิวเตอร์เนี่ยมันประกาศตัวแปรอยู่แล้วว่าไอ้ x เนี่ยมีหน่วยเป็นเมตรนะ เวลาเนี่ยมีหน่วยเป็นวินาทีนะมันประกาศให้เรียบร้อย ทีนี้มาดู x การกระจัดนะครับที่ t เท่ากับ2เสียบ้างครับ ก็คือเอา2เข้าไปแทนใน t มันง่ายไงก็คือแทนเข้าไปแล้วก็ตอบเลย แล้วก็2กำลัง2บวกกันกับ2กำลัง3 3 2เป็น6ครับแล้วก็ลบกันกับ4 4 4 4 16เนาะแล้วก็ บวกกันกับ8นะครับซึ่งเราคำนวณออกมาแล้วจะได้เท่ากับ เท่าไหร่ฮะ ตัวนี้ก็คืออะไรลบ8 6ลบ8ได้เลยเอาตอบดิ6ลบ8ได้ลบ2ครับ เมตรประมาณนี้ นะลบ2ก็คือบ่งบอกว่าทิศทางมันสวนทางกับทิศเดิมพูดง่ายๆว่า จาก0ไปลบ2นะครับจาก0ไปลบ2ก็จินตนาการ แบบแกน x แกน y อ่ะนะครับมันเคลื่อนที่ไปทางลบ2ที่เป็น x ไม่ใช่ว่า x เป็น y เลยนะก็คือต้องรู้จักว่ากราฟ a กราฟ xt ด้วย นะครับแกน y ก็คือแกน x ถูกไหม โทษทีไม่ใช่พูดมั่วไป แกน y ก็คือการกระจัดใช่ไหมแกน x ก็คือ time หรือเวลา ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ที่ x เป็น3ก็คือแทน3เลยเนาะก็อย่างนี้เลย แล้วก็บวกกันกับ3กำลัง3ก็ได้3 3เป็น9แล้วก็ลบกันกับ คืออันนี้มันง่ายจริงนะครับแต่ทีนี้สิ่งที่คุณจะพลาดก็คือคูณเลขบวกเลขพลาดต้องอย่า error ตรงนี้นะครับ3กำลัง2เป็น9ครับก็คือ3คูณกัน1ครั้ง ก็คือ9คูณ4เป็น36บวกกันกับ9โทษทีบวกกันกับ27นะฮะ คุณจะคำนวณออกมาแล้วจะได้0เมตร ทีนี้ที่ x เป็น4บ้าง นะครับก็คือเอา4เข้าไปแทน นะครับ4กำลัง2แล้วก็บวกกันกับ4กำลัง3 3คูณ4เนี่ยนะครับ3คูณ4เนี่ยมีค่าเป็น12ใช่ไหมแล้วก็ลบกันกับตัวนี้มันก็คือ4กำลัง1คูณ4กำลัง2ถูกไหมฐานเท่ากันจับชี้กำลังอะไรกันบวกกัน มันก็คือ4กำลัง3นะครับ4กำลัง3แล้วก็บวกด้วยกันกับ4กำลัง3คุณจะสังเกตว่ามันอะไรกันมันตัดกันครับเนี่ยเห็นไหมตัดกัน แล้วก็จะได้เป็น12เมตรจบครับข้อนี้ ครบองค์ประกอบแล้ว นะ12นะครับก็ประมาณนี้ครับก็คือแทนค่าธรรมดานะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาอธิบายนะครับขอไข่นะครับ